สวัสดีค่ะ น้องท็อปผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 วันนี้น้องท็อปน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระพันปีหลวง ถ้าหากไม่มีพระองค์ท่าน วันนี้พวกเราชาวภูไทยคงไม่มีผ้าไหมอันสวยงามที่จะได้สวมใส่และประจักษ์ไปทั่วโลก วันนี้น้องท็อปจึงขอหยิบยื่นเอาผลงานเพลงอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงมาขับร้อง น้อมก้มกราบกรานสำนึกพระองค์ผู้ทรงการุณ พระมหากรุณาธิคุณเป็นเนื้อนาบุญประชาชาวไทย พระทรงเมตตางดงามหนักหนาดุจดังเส้นไหม ฉโลมพื้นลาทั่วฟ้าแดนไทยขอเธอทูลไว้น้อมศิรการ สร้างศิลป์สืบสานส่งตำนานมีไหมดำริโครงการถักทอสายใหญ่ส่งเสริมก้าวไกลไปทั่วโลกา พระราชทานตรามาตรฐานให้น้อมนำมาก่อเสริมสุขให้ปวงประชาสมนามสมญามารดาแห่งใหม่ แม้นกันดารห่างไปไกล ถิ่น เสโทลายรินเหนื่อยวรกายมิเคยห่วงห่วงขอเทิดทูนไว้สถิตกลางใจชาวไทยทั้งปวง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ย้อนคืนแดนสวง สู่ห่วงสวรรคาลัย
ค่ะสำหรับความสามารถพิเศษของน้องสิรินภาอ้วนละไมนะคะ แทนใจพระสกนิกรนะคะ ชาวไทยและชาวอำเภอนาคูน้อมนะคะ แสดงความอาลัยนะคะ